ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชม บอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
จะพาเที่ยวชมไปดูของดี อัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่ อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพาไปถ้ามีของดี ของแปลกที่ใดถ้ามี ของแปลกที่ใดถ้ามี จะไปทุกที่ถ่ายทำเอามา สวัสดีครับอยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะ พาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ เราพาทุกท่านมาชมสินค้าในตลาดศรีเมืองค่ะ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่กว้างใหญ่มาก กว้างมากเลย แล้วก็แบ่งออกเป็นโซนๆนะคะ แบ่งออก โซนอาหารสด อาหารแห้ง อาหารแช่เย็น แล้วก็ผักผลไม้ค่ะ นี่ค่ะผู้ชมค่ะแลนแลนพาผู้ชมค่ะ เดินลัดมา โห เดินอ้อมตลาดเลยค่ะผู้ชมค่ะแต่ละโซนก็จะอยู่ จริงๆแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ แล้วก็แบ่งออกเป็นที่จอดรถเห็นไหมจอดรถกว้างมาก ค่ะผู้ชมเดินเข้ามาโอ้ยเดินหอบแฮกๆเลยค่ะผู้ชม อันนี้เป็น อาหารสด ตลาดสดก็จะคึกคักนิดนึงนะคะ คึกคักมากเลยโซนเนี้ย คนเยอะมากโซนนี้คนเยอะ คนเยอะ เพราะว่า อาหารสดแบบนี้ ทุกบ้านต้องทำทานถูกไหมคะก็มาซื้อ นี่มีกุ้งสดมีทุกอย่างเลย แล้วก็เน้นเป็นขายราคาส่งนะคะนี่อย่างเงี้ย พวกลูกชิ้นฮอทดอก ลูกชิ้นฮอทดอกต่างๆเนี่ย เป็นถุงๆเป็นแพ็คๆขายราคาส่งค่ะ ขายราคาส่ง ร้านนี้หมู โอ้หมูบด หมูหั่น สามชั้นโล180หมูบดหมูหั่นราคาเริ่มต้น100 บาท อุ้ยตลาดนี้คึกคักผู้ชม คึกคัก วันนี้พาทุกท่านมาเดินอยู่ตลาดศรีเมือง เนี่ยหมู คอหมูก็มี อันนี้เป็นไก่ อะไหล่ไก่ทุกส่วนเลยค่ะ อะไหล่ไก่ทุกส่วนเลยแล้วก็มีไก่ดำ ไก่ดำ โอ้ตลาดสดคึกคัก ดูผู้คนคึกคัก โอ้โหโอ้โห อุปกรณ์อะไหล่ไก่ทุกชนิดเลย <chuckles> ค่ะ อะไหล่ทุกชนิดเลยค่ะ ทุกสัดส่วนของไก่เลย ด้านนี้ก็จะเป็นปลาทูสด ปลาทูสด ปลาน้ำจืดปลาทะเลก็จะเป็นไข่ เนี่ย ร้านนี้ผลไม้ นี่ ผลไม้ทุกชนิดมารวมอยู่ร้านนี้ค่ะทุเรียนแกะเนื้อให้เรียบร้อยแล้ว สละแกะเนื้อให้เรียบร้อยแล้วมีทุกอย่างเลยผลไม้มารวมอยู่ร้านนี้หมดทุกอย่างทุกยี่ห้อสวัสดีค่ะค่ะ ทุกอย่างทุกยี่ห้อสับปะรด นะคะยิ้มหวานด้วย สองร้านหันหน้าชนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นขนมหวานขนมหวานต่างๆเห็นไหมอย่างพ่อค้าแม่ค้าเราขายของหวานอยู่ใช่ไหมคะเราก็มาซื้อแบบนี้เป็นถุงๆไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราไปแยกขายมีทุกอย่างเลยนะ ดูแลช่องค่ะ มีทุกอย่างเลยอันนี้เป็นลูกชิด โอ้นี่เป็นผลไม้เชื่อมค่ะ มีขนุนเชื่อม ลูกตาลเชื่อม พุทราเชื่อมก็มี แล้วก็เนี่ยขนมไทยๆเราค่ะทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนค่ะ จัดไว้เป็นกล่องๆแบบนี้อันนี้ร้านนี้ขนมหวาน โอ้ยผู้ชม เนี่ยมากันนะคะตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่จะหาขายซื้อของไปจำหน่ายต่อ <chuckles> ที่จะมารับสินค้าไปจำหน่ายต่อแนะนำเลยนี่เป็นอีกหนึ่งตลาดค่ะเป็นตลาดขายส่งโซนนี้เป็นโซนของสดนะคะของสดขนมหวานผลไม้ของสด รวมอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นตลาดสดค่ะเป็นตลาดสด เนี่ยแล้วก็โซนด้านนี้คึกคักค่ะ อันนี้ขายส่งนะ <chuckles> ขนมน่าทานทุกอย่างเลยนะคะ นี่ชื่อร้านอะไรเอ่ย เจ๊มาลีนะคะผู้ชมขาเนี่ยร้านเจ๊มาลีค่ะมาแล้วก็แวะมาอุดหนุนกันปกติแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่มารับไปจำหน่ายต่อเนี่ยมาจากทางนครปฐมมีไหมคะ นครปฐมกรุงเทพออกมารับที่นี่ไหมคะ
ก็มานะคะ
ก็มาเนาะ
จ้ะ ส่วนมากจะมาซื้อผัก
เพราะที่นี่ขายส่ง
ซื้อผลไม้อะไรเงี้ย
เพราะว่าตลาดศรีเมืองเนี่ยเป็นตลาดรวมสินค้าทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
พอเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็ต้องเดินเข้ามาเดินในตลาดสดนะคะเพราะตลาดสดที่นี่มีครบค่ะ
อาค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ เจ๊มาลีแม่มาลีเนี่ยทำเองไหมคะขนม
รับมาจากเพชรค่ะพวกนี้จะทำยากค่ะ
อ๋อรับมาจากเพชรอีกที
เพชรมาส่ง
เพราะว่าทางจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลจากเราเนาะ
ค่ะ
เขาจะทำเป็นโรงงานผลิตใหญ่เลยนะแล้วก็ส่งออกตามท้องตลาดนะคะซึ่งเราอยู่ไม่ไกลจากเขา
ค่ะจ้ะ จ้ะ ส่วนมากเขามาตรฐานเขาแน่นอน
อืม
เพชรบุรีเนี่ยมันเป็นถิ่นขนมหวานพวกนี้ค่ะ
ค่ะ จริงค่ะจริงจริงถ้าไปเพชรบุรีเนี่ยเราต้องนึกถึงเลยนะขนมหวาน
อืม
ชนิดต่างๆนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเจ๊มาลีนะคะผู้ชมค่ะมาแล้วก็แวะมาอุดหนุนท่านด้วยขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแวะมาอุดหนุนกันค่ะ
อยู่มาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อหนูทำช่อง YouTube อ่ะแลนแลนพาเที่ยวค่ะแม่เข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ
ค่ะๆน่ารักจังเลย <chuckles>
พิมพ์ว่าแลนแลนพาเที่ยว YouTube ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะผู้ชมค่ะไปกันต่อเนี่ยเห็นไหม มีทุกอย่างเลย อุ๊ยขนมหวานเยอะนะคะเนี่ยร้านนี้ก็ขนมหวานเช่นเดียวกันค่ะลูกชุบก็มีนะเนี่ยดูลูกชุบ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเป็นขนมไทยที่ขึ้นชื่อมากแล้วก็เนี่ยขนมจีนเห็นไหมคะเขาจะทำออกเขาจะ จัดไว้เป็นชุดๆแล้วก็ขายเป็นราคาส่งนี่เห็นไหมเนี่ยขนมทั้งนั้นเลยนะคะผู้ชมขาเนี่ย นี่ขนมทั้งนั้นเลยนะ อื้อฮือ เนี่ยเรามายกถุงไปเนี่ย เห็นไหมคะมีทุกอย่างเลย ขายราคาส่ง เนี่ยซื้อยกถุงก็จะได้ราคาถูก โอ้โฮ ตลาดนี้น่าเดินจริงค่ะน่าเดินจริงๆเลย ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้ผลไม้รวมก็จะมีสับปะรด มีแอปเปิลมีแตงโม มีลิ้นจี่ มังคุด องุ่นเงาะ น้อยหน่า กล้วยหอม ครบจริงๆ โอ้โฮ แล้วบอกเลยนะว่าตลาดคึกคักทุกซอยคนเต็มไปด้วยผู้คนมาเดินค่ะตอนนี้ก็ เป็นเวลา ใกล้จะ9โมงเช้าแล้วนะคะก็ตลาดก็ยังคึกคักอยู่ ตลาดเปิดทั้งวันนะคะผู้ชมขาแต่เปิดทั้งวันถ้าใครมารับมาซื้อผลไม้เสร็จแล้วนะคะ ตลาดด้านนู้นจะเป็นโซนผลไม้โซนขายส่งผลไม้แล้วก็ทุเรียนค่ะพอคุณมาเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะมาเดินตลาดสดกัน ซึ่งตลาดสดก็มีสินค้าทุกอย่างให้คุณเลือกซื้อดูขนมหวานค่ะดูมันเชื่อม น่าทานมากบอกเลย น่าทานมากเลยเนี่ยปลากิมก็มี ถั่วเขียวต้มก็มี อื้อฮื เนี่ยเป็นข้าวเหนียว โห ข้าวเหนียวหน้าสังขยา โอ้โหโอ้โหน่าทานน่าทาน เห็นอะไรก็น้ำลายสอด้านนี้ก็จะเป็นขนมแห้ง ร้านนี้จะเป็นขนมแห้งขายส่ง พวกร้านขายของชำต่างๆเนาะ มารับไปจำหน่ายต่อได้ด้านนี้จะเป็นโซนด้านนี้ค่ะจะเป็นขนมแห้ง ที่จอดรถตลาดนี้นะคะกว้างมากเลยไม่ต้องกลัวว่าหาที่จอดรถยากนะคะขับเข้ามาขับวนเข้ามาค่ะแต่ละจุดแต่ละที่ที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะกว้าง อันนี้จะเป็นน้ำพริก ร้านนี้จำหน่ายน้ำพริก อุ๊ย อุ๊ยเข้าใจทำจังเลยดูค่ะสีสันกล่องละ15 บาท เข้าใจทำค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย
ได้เลยครับ
บ้านเราจะเรียกขนมอะไรนะคะนางเล็กไหมคะ
ใช่ครับเรียกได้หลายแบบ
นางเล็กเนาะอ๋อ อุ๊ยเข้าใจทำมา นี่ค่ะเป็นชิ้นละคำค่ะกล่องละ15 บาทนี่เป็นราคาส่งใช่ไหมคะ
ราคาส่งมีอีกราคาหนึ่ง12 บาท 50 กล่องขึ้น
อ้าวจริงเหรออ๋อนี่15 บาทนี่ราคาปลีกนะ
ใช่ครับ
อุ๊ยถ้าราคาส่งอะไม่ประมาณ12 บาทใช่ไหมคะอุ๊ยเนี่ยถ้าแถวบ้านพี่เขาขายกัน20 บาท
ครับ
มากันค่ะผู้ชมขาตลาดศรีเมืองเนาะเป็นตลาดโซนตลาดสดนะคะเป็นตลาดสดด้านนี้ก็เป็นตลาดสดแล้วก็เป็นตลาดขนมด้านนี้จะเป็นขนมนะคะ
ใช่ครับ
เป็นขนมร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
อ่าไม่ยังไม่มีชื่อร้านครับ
ยังไม่มีชื่อร้านจำเจ้าของร้านไว้นะคะผู้ชมขาหน้าตาหล่อๆแบบนี้ <chuckles> แวะมาอุดหนุนกันมีน้ำพริกแล้วก็มีขนมพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ้วนตรงไหนกินข้าวแน่นอน
ไปกันต่อค่ะโอ๊ยคึกคักเนี่ย ปลาทูหน้างอคอหักเข่งละ25 บาทเนี่ยใกล้แม่กลองนะจังหวัดราชบุรีแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปลานิลปลาทับทิมปลาทับทิมแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกมีกุ้งมีปลาหมึกกุ้งก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะกิโลละ260 บาทโอ้ยเจ้าพระคุณ280 บาทตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยอะ เนี่ยกิโลละ280 บาทดูตัวกุ้งค่ะใหญ่เบ้อเริ่มเลยผู้ชมดูค่ะ ใหญ่มากเนี่ยแถวบ้านแลนขายอยู่300กว่านะ อันนี้เป็นร้านขายของสดค่ะ หอยแครงโลละ หอยแครงโลละ200น่าทานน่าทาน เนี่ยแล้วผักสดๆค่ะผักสดๆเนี่ยถ้าใครจะเดินซื้อ มารับ ผักผลไม้ด้านนู้นไปขายต่อแล้วนะคะและก่อนจะกลับบ้านค่ะแนะนำให้คุณเข้ามาเดินตลาดสดค่ะ มาชมบรรยากาศในตลาดสดแห่งนี้ค่ะตลาดกว้างมาก เดินไม่เบื่อค่ะเดินไม่เบื่อแล้วก็ผู้คนเยอะแล้วก็คึกคัก เนี่ยมาเจออีกแล้วโซนนี้เป็นของสดเป็นของทะเลค่ะก็จะมีกุ้งเห็นไหม มีกุ้ง โห ร้านนี้ รอคิวกัน ร้านนี้ก็จะเป็นปลา กระพง ปลานิลปลาทับทิม ปลากระพงขาว โลละ130 บาทตัวใหญ่มากค่ะผู้ชมค่ะแล้วก็ไซส์เล็กลงมาก็จะเป็นโลละ110 บาท หล่อๆทั้งนั้นเลย ร้านนี้ขายหมดแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว ร้านนี้ขายพวกกุ้งพวกปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวเดินไปด้านโน้นกันต่อค่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ หอยแมลงภู่แกะแล้วก็มีค่ะนึ่งแกะแล้วก็มี โอ้โห วันนี้พาผู้ชมมาเดินอยู่ตลาดสดศรีเมืองนะคะจังหวัดราชบุรีค่ะอุ้ยดูปลาคังค่ะผู้ชมค่ะดูปลาคัง ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นปลาน้ำจืดนะ แล้วก็ปลาทับทิมอันนี้เป็นปลาน้ำจืดค่ะ เนี่ยโห หมูป่า หมูป่าก็มีทุกอย่างค่ะใครอยากทานอะไรหาอะไรนะคะโอ้ยอิจฉาคนราชบุรีจังเลยค่ะมีตลาดสดใหญ่ๆแบบนี้ให้เดิน วันนี้แลนแลนพาผู้ชมนะคะมาเช็คราคาผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองแห่งนี้ค่ะแล้วก็ ไหนๆก็มาแล้วนะคะแลนแลนก็เลยมาเดิน เข้ามาเดินในตลาดสดค่ะพาผู้ชมมาชมบรรยากาศตลาดสดที่นี่ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะก็ค่อนข้างที่จะคึกคัก ผู้คนเข้ามาเดินกันเยอะ เนี่ยสินค้าที่นี่เน้นขายราคาส่งซื้อปลีกในราคาส่งสินค้าราคาถูกๆนะคะ ตลาดแห่งนี้ค่ะเป็นตลาดสดค่ะผู้ชมค่ะเป็นตลาดสดศรีเมืองค่ะ จังหวัดราชบุรี ใครผ่านไปผ่านมานะคุณสามารถปักหมุดเข้ามาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะตลาดค่อนข้างที่จะกว้างมากกว้างมากแล้วทุกซอยค่ะทุกซอยทุกร้านมีลูกค้านะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักและก็ขายดีกันทุกร้านเลยค่ะ ร้านมีครบเลยนะคะของสดของแห้งเครื่องปรุงต่างๆ ปลาสดไก่สดหมูสดกุ้งสดที่นี่มีครบค่ะผักผลไม้ขนมราคาส่งที่เราไปถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมนะคะก็มีค่ะมาที่นี่ถือว่าคุณมาไม่เสียเที่ยวนะคะมาเข้ามาด้านในก็จะได้สินค้ากลับไปครบจริงๆค่ะ กุ้งที่นี่ถูกมากตัวใหญ่ๆก็ นี่ปลาหมึกสดโลละ160 บาท ถือว่าถูกค่ะผู้ชมค่ะตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่ด้วย เนี่ยเห็นไหม ร้านนี้ขายส่งพวกลูกชิ้นฮอทดอก หมูยอ มีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม อย่างเราจะทอดลูกชิ้นขายถูกไหมคะเราก็มาซื้อแบบนี้มารับแบบนี้ไปขายต่อเนี่ยไส้กรอกอีสานก็มี ไส้กรอกก็มี แหนมก็มี แหนมมีไส้กรอกมีทอดมันมี เต้าหู้ ปลาก็มีค่ะ เนี่ยขายในราคาส่ง ทอดลูกชิ้นขายก็มาที่นี่ได้ครบเลยค่ะ โอ้ ร้านนี้จะเป็นปลาทะเล ปลาชนิดต่างๆแมงดาทะเลก็มีปลาจาระเม็ดมี อันนี้เป็นร้านปลาทะเลนะคะ เนี่ยปลากระเบน ดูปลากระเบนค่ะผู้ชมค่ะ ปลากระเบนหลังดำท้องขาว ปลาโอ ปูม้ามีปูดำมี หอยลายมีหอยแครงมีค่ะ เยอะจริงเยอะจริง เยอะจริงค่ะผู้ชมค่ะเยอะจริงๆเลย ส่วนด้านนี้จะเป็นของแห้งร้านนี้จะเป็นพริกเป็นหอมเป็นกระเทียมแห้งแล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่แกะแล้วต้มสุกแกะแล้ว มีโลละ120 บาท200แล้วก็160 บาทมี3ราคาค่ะ แล้วก็มีผักสด นี่ก็จะเป็นของแห้ง มีทุกอย่าง ทุกอย่างมีทุกอย่างสินค้ามีให้เลือกเยอะจริงๆส่วนด้านหน้านะคะด้านหน้าตลาดก็จะเป็น อาหารค่ะเป็นอาหาร มีผัดไทยเป็นห่อๆนู่นกำลังผัดกันไฟลุกเลยเนี่ยเป็นห่อๆมีผัดเสร็จแล้ว ผัดไทยเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ ผัดซีอิ๊วมีครบเลยเดี๋ยวเราซื้อผัดซีอิ๊วไปทานดีกว่า นี่ค่ะ ตลาดศรีเมืองค่ะ ส่วนด้านบนนะคะผู้ชมค่ะด้านบนก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า เนี่ยด้านบนชั้น2มีก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าเป็น gift shop ค่ะ เอาเป็นว่ามาที่นี่คุณได้ครบนะคะใครหาอะไรอยู่ก็เชิญชวนนะคะตลาดศรีเมืองค่ะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อผัดซีอิ๊วไปทานกันนะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะตามกันต่อนะคะคลิปต่อไปแลนแลนพาเที่ยวค่ะจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มีครบทุกอย่าง